พูดถึงคางคกหลายคนอาจร้องยี้ แต่เชื่อไหม หลายๆความเชื่อทั้งไทยและจีนนับถือคางคก ในแง่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ คลิปนี้ขลังอาถรรพ์ขอพาไปพบกับคางคกศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้ฟังแล้ว จะมองคางคกในอีกมุมใหม่ทันที และเช่นเคย ขอไลค์ขอกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฟ้นหาเรื่องราวดีๆ มาบอกต่อกันนะครับ เท้าความเรื่องตำนานคางคกศักดิ์สิทธิ์ก่อนสักเล็กน้อย เพราะทีมงานขลังอาถรรพ์มีโอกาสไปเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวตำบลภูเขาทอง อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส ซึ่งมีเหมืองทองอันยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้ร้างแล้ว มัคคุเทศก์พาเราไปชมอุโมงค์ลำเลียงทอง ระหว่างเดินข้ามลำธารใส เขาชี้ให้ดูหินหลายก้อนที่ระเกะระกะอยู่ทั่ว ชาวบ้านแถบนี้เรียกหินคางคก เพราะรูปร่างเหมือนคางคกซ้ำผิวยังขรุขระ มัคคุเทศก์บอกอย่างนั้น เมื่อมองและจินตนาการตามก็เออเหมือนจริงด้วย มัคคุเทศก์ยังบอกอีกว่า แม้เหมืองทองจะถูกทิ้งร้าง แต่แร่ทองคำยังมีหลงเหลืออยู่ เพียงแค่ไม่มากขนาดจะทำอุตสาหกรรมเหมืองทองได้เท่านั้น แต่มันก็มีปริมาณมากพอที่ชาวบ้านจะนำเลียง หรือกระทะร่อนทองไปขุดดินขุดทราย ขึ้นมาร่อนหาทอง ชาวบ้านที่ขยันสามารถร่อนทองขายได้วันวันหนึ่งเป็นหลักพันบาท ทีนี้ทองไม่ได้อยู่ทุกที่ของลำธาร จุดสังเกตก็คือเหล่าหินคางคกนี่แหละ เพราะถ้าบริเวณไหนมีก้อนหินที่ขรุขระ แสดงว่ามันจะดักกักแร่ทองไว้ได้ หากบริเวณไหนมากด้วยก้อนหินใสๆลื่นๆ นั่นอย่าลงแรงให้เสียเวลาเลย เอาละถึงคราวของตำนานคางคกศักดิ์สิทธิ์แล้ว พาผู้ชมผู้ฟังแวะเที่ยวจังหวัดนราธิวาสก็ขอแนะนำคางคกศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่ภาคใต้กันก่อนเลย คางคกศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นคางคกยักษ์นามว่ากง ที่อำเภอสุขิรินชาวบ้านท้องถิ่นนับถือคางคกยักษ์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่ากง ภาษากลางเรียกหมาน้ำ มีความเชื่อว่าเป็นสัตว์มงคล นิสัยเชื่องสุขุม อบอุ่นคล้ายผู้ใหญ่ใจดี แม้รูปร่างจะไม่ชวนมองก็ตาม กงจับมาเลี้ยงไม่ได้เพราะจะหนีเมื่อสบโอกาส กงจะเลือกเองว่าจะเข้าไปอยู่บ้านใคร และหากกงเข้าไปอยู่บ้านหลังไหน จะถือว่าโชคดีมากๆ ลาภจะทยอยเข้ามาสู่บ้าน เจ้าของบ้านจึงทนุถนอมกงเป็นอย่างดี ถึงขั้นอาบน้ำทาแป้งให้เลยทีเดียว กงนั้นมีความเป็นปัจเจกสูง ไม่เป็นสัตว์เลี้ยงของผู้ใด มันจะมาอยู่เองหากพอใจ และจะไปหากต้องการ ฉะนั้นเมื่อกงเข้าบ้านใคร เจ้าของบ้านจึงเอาใจใส่เป็นพิเศษ ผู้เฒ่าท่านหนึ่งเคยเล่าให้เราฟังว่าที่บ้านแก แต่ก่อนมีกงมาอาศัยอยู่ด้วยตัวหนึ่ง แน่นอนมันมาของมันเอง ตอนนั้นแกยังเป็นคนหนุ่ม ไม่เชื่อคำพ่อแม่ที่บอกว่า กงต่อให้จับไปปล่อยหรือมอบให้ใคร หากมันรักบ้านของเรา มันจะกลับมา ผู้เฒ่าในวัยนั้นจึงขีดสีแดงไว้กลางหลังมัน เพื่อพิสูจน์ตัวตนของมัน ปรากฏว่าไปปล่อยยังไงมันก็กลับมา หลักการคงกงให้อยู่คู่บ้านนานๆ ผู้เฒ่าบอกว่า ห้ามคนในบ้านทะเลาะกัน แล้วแกก็เล่าย้อนกลับไปถึงกงที่เคยขีดสีแดงไว้กลางหลัง ปล่อยไปกี่ทีมันก็กลับมา เคยให้ญาติเอาไปเลี้ยงมันก็หนีกลับมา แต่พอที่บ้านทะเลาะกันเท่านั้นแหละ มันหนีไปเองเลย เสียดายเหมือนกัน เอาละที่เอ่ยมาคือหลักความเชื่อที่ชาวบ้านมีต่อกง และไม่เพียงชาวใต้เท่านั้นที่เชื่อว่าคางคกยักษ์เป็นสัตว์มงคล ชาวอีสานก็มีความเชื่อนี้ ก็อย่างพญาคังคากนั่นไง เรื่องเป็นอย่างไรเราเตรียมไว้แล้ว กลับมาที่กงกันต่อ เรื่องความเชื่อนี้อาจดูงมงาย แต่หากเราพักเรื่องความเชื่อลง แล้วมามองตามภูมิศาสตร์และนิสัยกง จะทำให้เคารพหลักคิดของบรรพบุรุษยิ่งขึ้น นั่นคือ ภูมิประเทศของภาคใต้อยู่ท่ามกลางป่าเขาและชื้น ด้วยเพราะฝนตกชุกซ้ำยังสร้างบ้านเรือนไม่ยกพื้น แล้วยังขุดบ่อไว้กลางบ้านอีก พวกตะขาบสัตว์มีพิษชอบนักแหละ เวลาไปอาบน้ำซักผ้าก็เสี่ยงอันตราย มีเจ้าคางคกยักษ์นามว่ากงนี่แหละครับ เป็นพระเอก เพราะนอกจากแมลงธรรมดาแล้ว มันยังเป็นคางคกที่กินตะขาบ กินงู กินสัตว์มีพิษอื่นๆเป็นอาหารด้วย การที่กงมาอาศัยอยู่ริมบ่อน้ำรับประกันได้เลยว่า เจ้าของบ้านจะปลอดภัยจากสัตว์มีพิษเหล่านั้น คางคกยักษ์รูปงามนามพญาคางคาก ภาคอีสานถิ่นที่ราบสูงมีความเชื่อและนับถือคางคกเช่นกัน วัดได้จากเรื่องพญาคางคาก ตำนานสังเขปกล่าวว่าที่เมืองชมพูเจ้าเมืองได้บุตรชายเป็นคางคก พอโตไปคางคกก็กลายเป็นชายหนุ่มรูปงาม เก่งกาจทุกเรื่อง ฉลาดจนชาวบ้านลืมนับถือพญาแถน ก็คือเทวดาผู้ให้น้ำ เพราะมัวแต่ชื่นชมพญาคางคาก กระทั่งพญาแถนโกรธจึงไม่โปรยน้ำฝนลงมาสู่โลกมนุษย์ ชาวบ้านล้มตายเป็นจำนวนมาก พญาคางคากจึงต้องขึ้นไปสวรรค์เพื่อปราบพญาแถนโดยการขี่นาคขึ้นไป สู้รบกันยกใหญ่ในที่สุดพญาแถนก็แพ้ พญาคางคากบอกว่าพญาแถนต้องส่งน้ำมาเป็นประจำทุกปี ถึงเวลาเมื่อไหร่โลกมนุษย์จะส่งบั้งไฟพญานาคเป็นสัญญาณเตือนให้พญาแถนปล่อยฝนลงมา และด้วยความเก่งกล้าสามารถของพญาคางคากนี้ทางชาวบ้านทางภาคอีสานก็จะนับถือพญาคางคากเป็นพิเศษ มาถึงอีกหนึ่งความเชื่อ คือคางคกสามขาเครื่องรางเรียกทรัพย์ จากไทยข้ามทะเลไปประเทศจีนกันบ้าง ที่เมืองจีนมีเครื่องรางชนิดหนึ่ง รูปร่างเป็นคางคกสามขาเรียกว่าจินฉาด มักทำด้วยหยกเชื่อกันว่าเรียกทรัพย์ทำมาค้าขึ้น เจอแต่เรื่องดีๆ เครื่องรางคางคกสามขามักยืนบนกองเงินกองทอง หลังเต่า หรือหลังมังกร ความเชื่อตามตำนานบอกว่าเจ้าคางคกสามขามักปรากฏตัวในคืนพระจันทร์เต็มดวง บ้านไหนเจอคางคกสามขาจะได้รับโชคลาภและข่าวดี นี่คือเรื่องมงคลของคางคกทั้งจากสามวัฒนธรรม เป็นตำนานคางคกศักดิ์สิทธิ์ที่ใครๆก็นับถือ เพราะให้โชคให้ลาภให้ความอุดมสมบูรณ์ และหากท่านชอบคลิปนี้ได้โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราช่องขลังอาถรรพ์กันนะครับ สวัสดี